Teen Time
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะนะคะได้ลงพื้นที่จังหวัดสตูลตรวจราชการและติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูลค่ะก็มีนายศักดิ์กปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่นะคะผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนให้การต้อนรับนะคะที่บริเวณชุมชนชาวเลบ้านสิเข่งเกาะหลีเป๊ะตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนะคะซึ่งก็มี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเนี่ยทั้งต้อนรับแล้วก็รายงานผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาในพื้นที่นำเสนอข้อมูลสภาพปัญหาบนเกาะหลีเป๊ะที่ต้องการให้ภาครัฐเร่งดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชุมชนของชาวเลกลุ่มรักลาโวยที่อยู่ในพื้นที่มายาวนานนะคะเป็นกลุ่มดั้งเดิมเลยปัญหาที่มีในพื้นที่ที่เกาะหลีเป๊ะก็จะมีปัญหาน้ำท่วมในชุมชนจากการถมดินปิดกั้นทางน้ำของเอกชนนะคะเส้นทางสาธารณะและทางเดินลงทะเลถูกปิดกั้นการถือครองที่ดินของสถานที่ราชการบางแห่งอย่างเช่นโรงเรียนและโรงพยาบาลมีขนาดพื้นที่ที่ไม่ตรงกับการบริจาคในอดีตรวมไปถึงข้อพิพาทด้านที่ดินระหว่างชาวบ้านกับภาคเอกชนและหน่วยงานของรัฐนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาการบุกรุกชายหาดและป่าสาธารณะซึ่งเป็นแหล่งทำกินของชุมชนค่ะนอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องของการทำประมงผิดกฎหมายและการที่บริษัทดำน้ำหรือนักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยทำลายเครื่องมือประมงของชาวเลก็ส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็สูญเสียรายได้ในช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวทางทะเลนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้เสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาทั้งในระยะเร่งด่วนและก็ระยะยาวชุมชนชาวเลสามารถที่จะดำรงชีวิตตามวิถีดั้งเดิมได้อย่างมั่นคงนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดปัญหาหลักของชุมชนชาวเลบ้านสิเข่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสาธารณะลำรางสาธารณะแล้วก็พื้นที่สคหนึ่งเลขที่เจ็ดพร้อมกับรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนอย่างใกล้ชิดเลยท่านยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในด้านที่อยู่อาศัยของชุมชนดั้งเดิมและท่านก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งดำเนินการภายใต้นโยบายเกษตรเพื่อประชาชนเพื่อให้พี่น้องชาวเลเกาะหลีเป๊ะนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
Teen Time.